กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ยี่สิบสี่ มิถุนา ในอดีตเคยเป็น วันสำคัญของประเทศสยาม และประเทศไทย ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นวันชาติครับ เป็นวันชาติเพื่อรำลึกถึง เหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและประเทศสยาม คือมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งองค์พระมหากษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาดเพียงพระองค์เดียว มาเป็น ระบอบประชาธิปไตย องค์พระมหากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ จึงถือเอาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติมีเพลงด้วยนะครับในอดีต แต่ว่าขบวนการไล่ล่าคณะราษฎรเนี่ย คืออยากกำจัดคณะราษฎรออกจาก หน้าตาของประวัติศาสตร์ของชาติสยามชาติไทยเลย บอกว่าคณะราษฎรเนี่ยชิงสุกก่อนหาม พูดไปนั่นนะครับ แต่โดยความเป็นจริงแล้วสถานการณ์เนี่ย ไอ้หามเนี่ยมันไปชิงสุกไปก่อน ไอ้พวกหามเนี่ยนะไปชิงสุก เอาอำนาจของราษฎรมาอยู่ในอุ้งมือของตนเองจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ผมจึงคิดว่า ยี่สิบสี่ มิถุนา จึงเป็นวันสำคัญ วันนี้ก็ยังสำคัญครับ จะลบจะเลือนจะพยายามอย่างไร คณะราษฎรยังอยู่ในเวทีประวัติศาสตร์ ซึ่งคนรุ่นหลังเมื่อวานชุมนุมอยู่ที่ลานคนเมือง คนแน่นขนาดครับ ชี้ให้เห็นว่า เขามองความสำคัญของคณะราษฎร ยี่สิบสี่ มิถุนาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหตุผลนะครับด้วยความเคารพ ว่าทำไมถึงเอาวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันชาติไทย วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า วันพระราชสมภพก็เป็นพระราชสมภพไปนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับวันชาติไทย ต้องอธิบายที่ไปที่มาให้ได้ ให้แก่อารยประเทศได้เข้าใจว่าทำไมถึงใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันชาติ ผมรำลึกผมพูดถึงเรื่องนี้อยู่เสมอ ครับไม่มีคณะราษฎรก็ไม่มีระบอบประชาธิปไตย แม้ใครจะว่าอย่างไรบอกว่าคณะราษฎรไม่เสด็จน้ำ ถึงมีปัญหาจนถึงปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้มีบางคนอยากย้อนยุคให้มีการปกครองโดยระบอบราชาธิปไตยครับ โอ้โห มีพรรคการเมืองหนึ่ง ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ บ้านเมืองมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วคุณจะหมุนกลับไป สองสี่เจ็ดสี่ สองสี่เจ็ดสาม สอง ในอดีตมันเป็นไปไม่ได้ครับ สังคมเดี๋ยวนี้มันมีความรับรู้ที่รวดเร็วเหลือเกินจริงๆครับ ทำอย่างไร ยี่สิบสี่ มิถุนาจะคงอยู่กลับคืนมาเป็นวันชาติไทย ให้สมศักดิ์ศรี ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในขณะนั้น ครับ วิญญาณของคณะราษฎรยังสิงสถิตอยู่ใน อนูของประชาธิปไตยของประเทศไทยทุกตารางนิ้วครับ เราลูกหลานต้องสืบทอด ขบวนการที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างขยันขันแข็งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับ ต้องนำระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง มาปกครองมาอยู่ในผืนแผ่นดินของประเทศไทยประเทศไทยถึงจะชนะปัญหาต่างๆได้ชนะปัญหาความยากจนชนะปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยแน่นอนกับฐานหลักมันแข็งเศรษฐกิจก็ไปได้ประชาธิปไตยงอนงั่นเศรษฐกิจก็ไปลำบากยิ่ง โลกโลกโลกทั้งหลายโลกาภิวัตน์เศรษฐกิจตกต่ำมันมีผลกระทบแต่ถ้าบ้านเมืองเรามีแข็งด้านพื้นฐานด้านความคิดด้านประชาธิปไตยที่แท้จริงจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับผมมาลำลึกในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนลำลึกถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบสี่ มิถุนาคือวันชาติไทย ยี่สิบสี่ มิถุนาคือวันชาติไทยครับ